สอง ตั้งสอง มีตั้งสอง ไอ้ อย่าขยับ จะขยับ สวัสดีครับท่านทุกท่านเจอเกม Roblox แบบของ Corridor เป็นเกมที่จะเจอสิ่งไม่ใช่แปลกมากมาย ซึ่งจะมีอะโตมาลีแตกต่างในแต่ละด่าน เพื่อไม่การเสียเวลาเราขอไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งมันมีด่านให้เลือกเลือกอยู่สามด่าน ซึ่งที่จะเลือกคือจะเป็น Hotel แบบด่านใหม่ที่เขาเพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับ โอเค อันนี้คือชั้นแรก อันนี้มีคำอธิบายเขียนไว้ตรงนี้ โอ้ ทางก็ยาวเลย อันนี้ให้สำรวจก่อนเพื่อหาว่า จะได้รอดไปจะได้รู้ว่ามีอะไรแบบแปลกแตกต่างกันหรือเปล่า ก็ดู จะมีคนอยู่หนึ่ง เมื่อกี้จะมีคนเอ่อขับรถเข็นอยู่หนึ่งคน โอเคชั้นที่หนึ่ง ก็ถ้ามีสิ่งปกติก็น่ากดปุ่มแดง ลูกนี้ปกติ แล้วก็ไปยาวๆเลยกัน ฮะ มีโรเบอรี่เหรอ อ้าว เมื่อกี้มีแปลว่าต้องมีอะไรแปลกๆแปลกๆนะ อ้อ นี่ไง ก็คือตัวเมื่อกี้ เป็นภาพ มันเล่นอยู่กับรูปข้างนอก อ่ะ จำไว้ตรงนี้มีนาฬิกา อีกชั้นหนึ่ง มันก็ดูปกติทุกอย่างนะ ไม่น่ามีอะไร โอเคเจอแล้ว เจอสิ่งปกติแล้วหนึ่งอย่าง ก็น่าจะมีอย่างเดียว ฮะ มีถึงสอง มีสองตัวเลยเหรอ แม่งไปใหม่ทุกชั้นเลย มันก็แอบยากอยู่เหมือนกันเนี่ย นาฬิกาก็ปกติ เอ้า โอ้จำผิดชั้นอีก ชั้นนี้ไม่มี ไม่มีอะไรผิดปกติ เดินข้ามไปเลย ฮะ What the hell สรุปมันเอาไงกันแน่เนี่ย ตอนแรกเขาเดิน เดินไปบอกว่าไม่มี ไม่มี ไม่มี แต่พอรอบนี้มันมีทั้งนั้น อ่ะชั้นชั้นสองสักที โอเค มันมีประตูแง้มอยู่ ซึ่งไม่อยากเสี่ยงเปิดมันหรอก แต่มีดวงตาอยู่ข้างใน น่ามีอยู่หนึ่ง แค่หนึ่ง มันไม่เหมือนต้นฉบับที่มันจะเป็นซ้ำแบบเดิม อันนี้คือ ฮะ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวยังจะติดวนอยู่แค่นี้อ่ะ โอเค ชั้นนี้ไม่มี ชั้นที่สี่ มันแค่โหลดใช่ไหม กี้มันแค่โหลดนะ คงไม่ใช่สิ่งผิดปกติ แค่โหลดสาก แต่ว่าน่าจะมีอะไรที่อย่าง เหมือนได้ยินจากข้างซ้าย ไม่ เปกติ ไม่มีอะไร เริ่มระแวงแล้วนะฮะ ปกตินานไปหน่อยมั้ง ตั้งสี่ชั้นแล้วนะ ปกติจริงดิ ฮะ ตั้งสี่เลยเหรอ ขี้พาตั้งสี่ตัว ยากไปหน่อยมั้ง ถ้าไม่ถ้าทำนี้ไม่ผ่านหรือเป็นโมเล่นโหมด easy แล้วนะ ถ้าจะยากขนาดเนี้ย ต้องมีพลาดในสักจุด โอเค รอบนี้เห็นชัดเจน ถ้าเป็นอย่างนี้นับเป็นสองใช่ไหม โอเค สอง สาม ก็สามตัว normally จากต้นไม้สามต้นก็น่ามีสามตัว น่าใช่ อ้าว นับเป็นแค่หนึ่ง anomaly โอ้ เอาสักด่านสิบก่อนก็แล้วกันนะ ไม่ต้องเช็คดีๆเลย ปกตินะ น่าจะปกติแหละ สอง ตั้งสอง มีตั้งสอง ไอ้ อันนี้น่าจะในคลิปนี้คงน่าจะเรียกว่าเมื่อคนธรรมดาเล่นบีไลท์ มองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น มันต้องเช็คยังไงเนี่ย เอาวะ ไปหาคนช่วยดีกว่า มองไม่เห็นเลยว่าเอาโรเบอรี่ตรงไหนอะ ประเด็นคือเกมนี้มันไม่ยอมบอกเลยว่ามันพลาดที่เราพลาดอะคือตรงไหน เล่นในด่านปกติก่อนแล้วกัน เพราะ ในด่านที่แล้วเราเล่นไม่ เล่นไม่เป็น นี้ก็ทางออกปกติเพื่อน ไอ้แบบนี้น่าจะง่ายกว่า แต่คนเดินแบบปกติ ป้ายก็เขียนมานี้ ไม่มีสิ่งปกติ ปกติทุกอย่าง ไม่ต้องคอยสังเกตเรื่อยๆอ่ะ ช่วยๆกันก่อนแล้วกันนะ อันนี้ทางออกก็มันบอกเป็น เอส ซี Consider สิบเหมือนเดิม ฮะ ไม่มี มีอ่ะ ฮะ มี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เห็นตรงไหนเนี่ย จะจ้องตามเลย โอเค อันนี้รู้แล้วหนึ่งอย่างแล้วก็ ก็คือตัวนั้น มีใครอยากเสี่ยงไหมนะเว้ย ชายขี้อาย
Hey yo.
ตายแน่เพื่อน ไปสะกิดเรียกแขก วิ่งดีครับรอเชียร์เร็ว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 ไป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  เอาพลาดหนึ่งอย่าง เดี๋ยวมันมัน มันมีตัวอื่นนอกจากนี้อีกเหรอ ยากเกินโอเคชั้นสอง กล้องปกติ ตรง โอเค ผิดปกติหนึ่งอย่าง นั่นแหละ ไม่กดนะเพื่อน ไม่กดเพิ่ม ไอ้นี่ รีบเข้าเป็นไงล่ะ ประเด็นคือต้องนับอโนมาลีด้วยเนี่ย วิ่งไปเลยเพื่อน อันนี้ ตอนแรกๆมันจะไม่มีอะไร วิ่งไปเลย ยากกว่าเกมต้นฉบับเยอะเลย เพราะต้องนั่งจำอโนมาลีด้วยเนี่ย นะ เมื่อกี้นับเป็นอโนมาลีเปล่าที่ผมหน้าจอเมื่อกี้ คิดว่ามีไหม ถ่ายแบบเมื่อกี้ใช่แล้วก็
Hmm.
อ๋อ หน้ามันหดใช่ไหม ฮะ What the hell เออยก ว้าว กล้วยกูดอก นึกว่ามันไม่ตีนะสอง อะไรคือสองมีสอง What ทำไมมีสอง ทำไมมีสองล่ะ ชั้นสองเหมือนเดิม กล้องเหมือนเดิม ข้างหน้าเหมือนเดิม ไม่มีอะไร ป้ายเหมือนเดิม Beautiful Life Flower อันนี้ก็เหมือนเดิม ไม่น่ามีอะไร ใช่ไหม เนี่ยถั่วเหมือนเดิม มันต้องเดินจากไหนไปไหนวะ วนอยู่เนี่ยหลายรอบแล้ว นั่งจับผิดกี่ตัวต่อกี่ โอ้ โห สงสารเมื่อกี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะทำไมมันยังมีวะต้องเช็คหลายรอบเลยเนี่ยยังติดวนอยู่แถวนี้ หาอะไรไม่เจอเลย คือเป็นเกมเดินโง่ๆเลย ฮะ อะไรวัน วัน มันสลับได้มันอยู่ฝั่งนี้เนี่ย Position picture มันคือตำแหน่งของรูปภาพ โอ้ ฮะ คือรอบนี้เมื่อกี้ไม่เห็นจริงเหรอว่าหนึ่ง โอ้ย โอ้ โดนโดนตูดยังโดนสูบเลย โดนสูบไปต่อหน้าต่อตาเลยโอเคไปตอนนี้ไปไกลไกลขึ้นแล้ว เอ๊ะ one two two นี่ใช่ two โอเค โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรขึ้น สี่อันนี้สาม เออ เออ หกตัวเลยฮะ เรียบร้อยคน ออกไปแล้วหนึ่งคน เหลือสามคนแล้ว มีไฟอยู่หนึ่งแล้ว เห็นไม่แค่ไฟอ่ะ ถ้าเห็นเจอแค่ไฟอ่ะเพื่อนไปหาตรงไหนทั้งสามอ่ะ ต้องให้พรุ่งนี้แบกแล้ว <laughs> เห็นแค่หนึ่งเองแต่เพื่อนเจอตั้งสาม โอเคนี้หนึ่งรูป มีหนึ่ง ส่วนนี้เอ่อ ปกติปกติ มีอยู่หนึ่ง น่าจะแค่หนึ่งอะไร ถู ทั้งนั้น มีเสียงเปิดประตูก็แปลว่า รู้อยู่แล้วว่ามีหนึ่ง เออจะ น่าจะมีสองอย่าง เอาใส่สาม ลงโปรไฟล์นั่นอีกหนึ่งเป็นสามโอเค เจ็ดสี่สาม ฮะ สี่อะ ฮะ สี่ เยอะเยอะ มันเยอะขนาดนั้นเลยนะ
อย่าขยับ
จะขยับ มันขยับได้ยังอะ มันขยับได้ยังอะ โอเค ก็หนึ่ง เมื่อกี้หนึ่งอย่างแน่นอน มีแค่หนึ่งนะ สองเลยเหรอ อ๋อใส่ประตูด้วย ตรงประตูด้วย เป็นสอง ก็น่าจะสองอ่ะ สามเลย คือมันจับผิด ถ้าไม่มีคนช่วยคงแบบ ยากมากๆเลยเลย เพราะ ไม่เคยเดาถูกสักอะ สาม น่าจะสามนะ ผมชมพู ตัวเล็ก และก็ผีตรงนั้น Lady First ทำไปก่อนเลยครับ <laughs> มันโดนล่ารอบนึงเพราะนั้นจะไม่ไปอีกรอบ ไปก่อนเลยครับ ถ้ากูเห็นมีแค่สี่ตัวเล็กขนชมพู เอ่อ ป้ายกลับด้าน เดี๋ยวนะ กลับตั้ง กลับด้านมันน่าจะแค่สี่ เออ วิ่ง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  ตายเลยใช่ไหม โอเค ยังเหลือชีวิตอยู่ ไม่ใช่ว่าห้า มีตั้งหกตัว หกวัดตัวเลยเหรอ เมื่อกี้ยังยังไม่พออีกอะสีปกติ โคมไฟปกติ ไฟหนึ่งอย่าง มีไฟแค่หนึ่งมั้ง คิดบี มีโคมไฟแค่หนึ่ง <laughs> เดี๋ยว มันไม่มีเมจเหรอ ถ้ามันโดนย่างสุกขึ้นมาจะเป็นยังไงวะเนี่ย คงน่าจะมีแค่หนึ่งนั่นแหละมั้ง น่าจะนะหนึ่งอะ ปกติอะ แสดงว่ามันมีตัวแค่สองใช่ไหมเนี่ย เอาแซมมีแค่สอง ฮะ วันวันมีหนึ่ง ให้แก้บขี้ What the f สาม แต่กูจำได้มันมีแค่สองนะ หรือถ้านับกุญแจด้วยคือสาม น่าจะสามอ่ะนับเป็นสาม เพราะกุญแจหนึ่งผมขาวหนึ่งแถมเออเดี๋ยวนะแถมก็ไอ้ไอ้ป้ายตรงนั้นด้วยฮะห้าเลยเหรอ เดี๋ยวนี้ตั้งห้าเลยเหรอ นั่นไง เกินมาหนึ่ง โอ้โห Come on มึงจะยากไปไหน ยังออกแบบมาให้คนเล่นใช่ไหมเนี่ย เอาเกมแนวแบบร้อนๆได้ไหมไม่เอาแบบสังเกตอย่างนี้อ้าว เรียบร้อยไปหมดเลย เรียบร้อยแล้วครับ ไอ้นี่เอามาเรียกเป็น backroom ก็ได้นะแบบติดตลอดการตลอดไปไม่มีวันไปไหนได้ เวเนอร์ เมื่อคุณท้อกับชีวิต แต่พอเล่นเกมนี้คุณยิ่งท้อกว่าเดิม ผ่าน ผ่านไม่ได้เลย <laughs> มันผ่านไม่ได้เลยไม่ ตอนแรกก็นับไป มีอะไรที่ตั้งหลายตัว ตอนแรกนึกว่าเป็นแค่นั้น สุดท้ายดันมีเพิ่มอีกหนึ่งตัว และพอเล่นไปเล่นมาคนเล่นไม่ไหวออกกันหมดเลย ผ่าน ไม่น่าออกแบบมาให้ผ่านด้วยซ้ำเอาเป็นว่าสัปดาห์นี้ก็จบเพียงนี้นะครับ ถ้าสรุป ถ้าสรุป จากคลิปนี้ก็คือเกมนี้นั้น ถูกออกแบบมาไม่ไม่เหมือนกับ เอส สิบ แปด อย่างมันได้รับแรงบันดาลใจจาก เอส สิบ แปด จริง แต่ ยากแบบยากกว่ามากเลยอะ แทนที่แทนที่แบบจะให้เข้าอย่างเช่นเออ ถ้าผิดถ้าคิดว่ามันผิดปกติเข้าผ่านทางเดิมถ้าแบบ ถ้าแบบปกติก็น่าจะไปผ่านผ่านทางนั้นแบบผ่านเข้าประตูนั้นแบบปกติ แต่มันให้จำว่ามีความผิดปกติอยู่กี่อย่าง ซึ่งพอจำไปจำมา บ้านนั้นไม่ตรงซะงั้น อย่างแบบหลายช็อตอย่างแบบหลายช็อตเลยอะที่ผมคิดว่ามีแค่นั้นแต่เพื่อนดันหาเจอแล้วก็ดันถูกซะงั้น แล้วคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยครับ แล้วคลิปนี้ก็ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ